สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราห่างหายจากการมานั่งกินส้มตำไปนานมากนะคะ วันนี้กลับมาแล้วค่ะ ขอประเดิมด้วยตำลาว อันเนี้ยเรากินตามพี่คนหนึ่งชื่อพี่พิมพ์มั้ง ชิมแค่กระเทียมเปล่าๆก่อน อร่อย เหมือนขนมเลยอะ มันหวานๆอะ คำแรกค่ะ ร้านนี้อร่อยอีกแล้วอะ ขอลองกระเทียม นี่นะคะ เท่านี้ก่อน ก็หยุมๆกับน้ำนะคะ จะบอกว่าอีนี่กินกับตำปลาร้าอร่อยมาก ไปลองค่ะ